ฮัลโหลลุงทอม
เออ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟกันนะพี่น้องลุงทอมกำลังงูเข้าบ้าน งูเข้าบ้านงูอะไรอัน
Green tree snake.
งูเขียว โทมัสเอาออกเลยงูเขียวเลยนั่นน่ะ
Huh?
ไวเปอร์
Yeah, you can come. Don't worry.
งูเขียวแม่ เบิ่งพี่น้อง
I need another, another.
โอ้ย โทมัสเอาถุงใส่ไหม
No, I need.
เอาแล้วเอาแล้วจับหัวแล้วบาดเนี่ย มา Moment Moment โอ้ยตาย พี่น้องเบิ่งนี่ งูอะไรนั้นงูเขียว
Green tree snake.
Poison no
No, not poison. But safety first.
เอามือแหม your hand แหมบีบคอมันเลย เจ้ากล้าบ่ อันนี้อย่าลอกเลียนแบบนะคะพี่น้องเพราะว่าลุงทอมเราไม่ได้มีอุปกรณ์จับงูจับหยังดอก นี่เปิดเขามาเห็นพอดี นี่เปิดเขามาเห็นงูพอดี เยะ มือแหมบีบคอเลยจับ จับเอาออกมา เฮ้ย จับได้ไหม
Nein.
จับเอาเลยบีบดีๆเลยบีบคอดีๆ
Nein.
โอ้ยตายตายตาย พอไงเราก็มาเอาขยะอยู่หน้าบ้านอยู่ นี่ค่ะพี่น้องมันเข้ามาไหนไหนหมู่บ้านนี่ก็เก็บอยู่เบิดมือ มันโล่งมันเลยเข้ามาหกหกคือว่าเข้ามาว่ะ เออ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง ออกมาแล้วออกมาแล้ว โมเมนต์ โอ้โหลุงทอม
เลย
ลุง
จับคอมันเลย
จับคอมันจับคอมัน
อย่าอย่าให้
สวัสดีค่ะคุณลุงนี่คุณลุงมาเอาขยะเด้ออย่าอย่าพึ่งนะโทมัสเอาใส่ในนี่พูดเฮียพูดเฮีย first ก่อน
โอ้ยไม่ ได้
บ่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 ขา
No, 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 not kill, not kill, not kill.
เราบ่ขา โทมัส
อย่าให้มันฉกนะ
โทมัสอามินุตอามินุต
อย่าให้มันฉกฉกไม่ได้อันนี้มันไล่แรงกันพิษไล่แรงกัน
คุณลุงมาเก็บ มาเก็บเอาของเอิญแล้วมาเก็บอัน อันไหนพอขายได้ก็ขายรถเด้อลุง อันไหนพอขายได้ก็ขายรถเด้อจ้า นี่ค่ะ ลุงทอม อือหือไหนดูดิ
ไปจับได้ไงไปจับหางมัน
มันตายไปไม่ตายใช่ ไหม
Not die, not die. Nee, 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 nee.
ไม่ตายนะคะลุงทอมแล้วบ่ขาค่ะ ตายไม่หนุดแล้ว
When you take on the on the on the leg, you can he not can can go up.
เออ เออ โอ้ยตายเจนิ่มเข้าไป <laughs> อยู่ในบ้านเมื่อวานนี้เก็บของก็ไม่ไม่มีนะ ฮะ มีใช่ไหม
Hey, leg, leg.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทมัสปล่อยเลยปล่อยไปเลย
Okay.
not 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 now ยังไม่จบเลย เออ อันนี้งูอะไรโทมัส
Green,
ภาภาษาไทย
green tree snake. I don't know in ภาษาไทย
ภาษาไทยเขาเรียกงูอะไรอ่ะ งูเขียวเหรอแต่ว่าอันนี้บ่หางใหม่เด้อันนี้หางไม่ไหม้นะคะ
Here.
เพราะเกมเกียมนี่แหละ no
No, I did not do. Like, can make nearly.
บอ
Come.
บอไอซูมได้ซูมได้อยาเข้ามาใกล้คอย
Oi.
งูเขียวเมื่อวานนี้นิ่มเก็บบ้านแน่ โทมัสไป เอาไปปล่อยเลยปล่อยลงน้ำเลย ในน้ำในน้ำนู่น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  พุทธเดริเวอร์ โอ้ยกลับขึ้นมากับของซะเนาะไปแล้วค่ะพี่น้อง ไป
ไปแล้ว
อันนี้ลุงทอมไม่ฆ่านะคะ เราเราเราไม่ฆ่าปล่อยไป เข้าในบ้านกับพี่น้องโอ้ยบางบ้านเหล็กทีก้อนบาทเนี่ย <laughs> เอาลุงเก็บเลย โชว์หน่อยโชว์หน่อยลุง ลุง นี่ค่ะ โอ้ยสั่นเมิดเข้าไปบ้างหันนิ่มเข้าไปพ่อ งอมงอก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 อยู่ว่ามันเฮ็ดหยังเว้ย
No.
พลย่านโอ้โหโทมัส This time I will take I will take in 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 เนี่ย เอาทิ้งไม่ได้นะ นิ่มจะเอาอันนี้ทรายมาจากเกาะตาชัยนะโทมัสโอ้ยฉันสิฮอนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องเก็บกลับไปนะคะพี่น้อง นิ่มเอามาจากเกาะตาชัยเช็ดปากเด้อ <laughs> เห็นมันงามไหมพี่น้องแล้วเกาะตาชัยปิดตัวไปแล้ว เราก็ต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึก
I work. Okay?
ไป โอ้ยพี่น้อง สั้นแล้วก็เมื่อย งูพะนะ
แอร์บ่พังบ่แอร์บ่พังบ่
เอบ่ท่านได้พังเลยลุงกำลังถอดอยู่
มันบ่
แมนค่ะ
ถอดล่างบ่
ถอด ถอดออกค่ะถอดออกไปติดตั้ง อันสายไฟนี่บ่เอาบ่
มันมันเป็นสายอันนั้นสายเหล็ก
สายเล็กบ่
สายอากาศ
เออ
สายอากาศโทรทัศน์
เอออันไหนเก็บได้ก็เก็บโลดลุงถ้าอันใดถ้าอันใดหนูบ่เอา ถ้าอันใดหนูบ่เอาลุงอัน หนูอีกองไว้ไว้ข้างนอกเด้อ
เอาไว้แถวนี้เด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวหนู เก็บให้มันแล้วก่อนว่าอันใดบ่เอาแน่เดี๋ยวลุงจังมาขัดเอาเด้อ
เออ
มาขัดเถอะอย่า
เพราะมันผ่านมาเรื่อย
จ้า
หาจากขวาคนไม่เห็นนะ
จ้าน้ำข้างๆเสร็จลุงก็หาเก็บเบิ่งรถเด้อ ว่ามันมีอันใด
อืม เนี่ยตั้งไว้แถวๆนี่
พอขายได้ จ้า อันใดพอขายได้ก็ ก็เอาเลย อันพวกหนูขนออกมา เก็บอยู่สองมือแล้วค่ะ เก็บของอยู่สองมือแล้ว วางไว้หันละจ้า อันนี้เบิ้งมีอันใดอันใดบ่พลาสติกเพิ่นเอาบ่ นี่นะคะอันใดขายได้ก็ขายเด้อค่ะอันใดขายบ่ได้เขาก็ ทิ่มเป็นขยะไป หาเบิ้งอันใดขายได้ก็เอา นี่ค่ะกำลังถอดแอร์ สร้างกำลังถอดแอร์โอ้ยตกใจเหมือนว่ามีอีกจักตัวอยู่บ่เนี่ย ต้องปิดไว้เลยนะโทมัส We have to close uh, that door in the middle. นี่ค่ะพี่น้องโอ้ นิ่มสั้น
มัด
หมดแล้วบ่ค่ะ
อืม
จ้าเดี๋ยวจังไดค่ะเดี๋ยวหนูสิวางมาให้ลุงเด้อ
อืมอืม
จ้า
ตั้งไว้แถวตั้งไว้แถว
ตั้งไว้แถวนี้ล่ะเดี๋ยวหนูตั้งไว้ให้ บ้านลุงอยู่ไสเนี่ย เป็นคนบ้านไหน
นะ
เป็นคนบ้านไหน
บึงโขงหลง
โอ้บึงโขงหลงมาจากบึงกาฬนะคะโอ้ลุงกับม้าไก่เนาะ
เออ
เอาไปเรื่อยๆนั่นขวดเบียร์
ไม่ ไม่อยู่ตั้งโดนไม่ได้ไม่อยู่ในโดน
อ๋อนี่ค่ะ ลุงแล้วสิมา ด้วยซาเล้งคันนี้ค่ะ
เกือบยี่สิบปีแล้ว
นี่ เดี๋ยวนี่สิ ข้างๆนี่ลุงก็ลือเบิ่งเด้อขันบ่ว่ายานมันหกเนี่ย ด้านข้างอ่ะ เมื่อนั้นเราก็เผาอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันเป็นเหล็กคือเป็นสแตนเลสด้วยนั่นน่ะอันที่เราเผานั่นน่ะ คุณลุงก็ช่างพร้อมเลย สั่งเบิง <laughs>